รักเกินไปจนปล่อยวางไม่ได้ ควรทำยังไงดีครับพระอาจารย์
ก็ไม่ต้องปล่อยวางเพราะมันปล่อยไม่ได้อย่าไปปล่อยเมื่อได้ปล่อยไม่ได้เราก็ยอมรับว่าเรายังยึดอยู่การยึดในความรักก็ยึดไป จะยึดแบบไหนก็ตามก็ยึดไปแต่เราต้องรู้ว่าเรากำลังยึดอยู่ ความรักเรามีความยึดอยู่ ความยึดที่เราไม่ปล่อยวางเราก็ต้องเข้าใจและทำความเข้าใจเสมอว่าเราปล่อยวางไม่ได้ปล่อยวางไม่ได้ก็ต้องยึดอยู่มันก็ต้องทุกข์อยู่เมื่อมีความทุกข์อยู่ ก็เรายังวางไม่ได้จะบอกให้วางก็วางไม่ได้ก็ต้องยึดต่อไปยึดเมื่อเรายึดแล้วเรารู้สึกว่ามันเป็นทุกข์มากเข้ามากเข้ามากเข้า ความทุกข์นี่แหละจะทำให้เขาได้วางเอง